สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศครับ เหตุที่ต้องมาเป็นกำลังใจให้กันและกันก็เพราะว่าตอนนี้ เรื่องมาตรการช่วยชาวนา สื่อกระแสหลักและก็เว็บไซต์ข่าวดังๆที่เขาอยู่กรุงเทพนะครับ ที่เขาติดตามข่าวเรื่องนี้และเจาะข่าวเรื่องนี้นี่เขาเงียบครับเขาไม่ลงข่าวอะไรทั้งสิ้น โดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้นี่เป็นวันประชุมครม.ดูตามเว็บไซต์ข่าวต่างๆซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวดังๆ ก็เงียบยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ครับ โดยปกติถ้ามีเรื่องใดเรื่องหนึ่งจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เนี่ย สื่อสื่อที่อยู่กรุงเทพเขาจะเจาะข่าวได้เขาเขาจะลงข่าวไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ข่าวดัง นะครับหรือว่าเพจดังๆที่เขาลงข่าวที่ ลงข่าวตามความเป็นจริงนะครับตามที่เจาะข่าวได้ตามแหล่งข่าวกระทรวงทบวงกรมต่างๆนะครับ วันนี้วันที่สี่ตุลาคมเราไปตรวจสอบข่าวต่างๆ เรื่องใช่ชาวเเรื่องช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่ สองหมื่น เงียบครับไม่มีสำนักข่าวไหนลงข่าวโดยเฉพาะในวันพรุ่งนี้ห้าตุลาคมเป็นวันประชุมครม.ก็ยังไม่มีสำนักข่าวไหนฟันธงลงข่าวว่าเรื่องประกันรายได้ข้าวปี หกสี่ทับหกห้า และโครงการคู่ขนาน รวมทั้งค่าบริหารจัดการและพัฒนาผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่จะเสนอเข้าที่ประชุมครม.วันที่ห้าตุลาคมหรือไม่อย่างไรก็ไม่มีแหล่งข่าวไหน ระบุข่าวหรือลงข่าวเลยนะครับมันรู้สึกเงียบผิดปกตินะครับ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ เรื่องโครงการประกันรายได้ข้าว ที่จะดำเนินนโยบายนี้ ในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็คือช่วงนี้แหละครับไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาเรียกว่าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนี้เป็นการดำเนินนโยบายประกันรายได้ข้าวปีที่สามนี่ ก็จะมีนะ เพราะว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เนี่ยรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งดำเนินการเรื่องนี้เป็นเจ้าของเรื่องนี้โดยเฉพาะ นะได้ ได้พูดไปทุกที่ทุกจังหวัดที่ท่านไปลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนราษฎร ผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้างหรือไปเยี่ยมเยียนเขาเรียกว่า จุรินทร์ออนทัวร์อะไรก็ว่ากันไปตามเพจของ พุทธาจุรินทร์เขาก็ลงข่าวเรื่อยๆท่านไปลง พบปะกับพี่น้องประชาชนที่จังหวัดไหนท่านก็บอกว่าโครงการประกันรายได้ข้าว ดำเนินการมาตามขั้นตอนทุกอย่างสมบูรณ์แล้วเหลือเพียงขั้นตอนเดียวก็คือเสนอเข้าที่ประชุมครม.เพื่อให้ครม.พิจารณาอนุมัติ หากครม.อนุมัติเมื่อไหร่ก็จะดำเนินการได้ทันทีนะครับเช่นเดียวกันกับช่วย ชาวนาไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกินยี่สิบไร่ท่านก็บอกว่า ไม่ว่าจะเป็นโครงการประกันรายได้ข้าวก็ดีนะครับโครงการช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่สูงสุด สองหมื่น บาทนี้ก็ดี ทุกอย่างได้ดำเนินการไปตามขั้นตอนหมดครบทุกประเด็นแล้วก็คือผ่านการประชุม ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือนบขซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติผ่านความเห็นชอบเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ทั้งหมดก็เหลือขั้นตอนก็คือเข้าที่ประชุมครม.หากที่ประชุมครม.พิจารณาอนุมัติ โครงการอนุมัติงบประมาณหลังจากนั้นก็จะดำเนินโครงการได้ทันทีพูดที่ไหนท่านก็พูดแบบนี้นะครับท่านจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ท่านว่าอย่างนั้นและท่านพูดในสภาผู้แทนราษฎรที่ มีสสยกมือถามกระทู้สด ท่านก็ตอบไปแล้วว่า ในเอกสาร โครงการประกันรายได้ข้าวแล้วก็โครงการช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นั้นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ได้ตอบสส ในสภาตอบกระทู้สดไปแล้วว่าตนเองได้ลงนามในเอกสารสำหรับเสนอเข้าที่ประชุมครม.เป็นการเรียบร้อยแล้วก็เหลือเฉพาะดำเนินการ เข้า ที่ประชุมครม.ให้ที่ประชุมครม.พิจารณา นะครับเหตุการณ์ต่างๆที่กล่าวมาถึง เรื่องช่วยชาวนาก็เป็นแบบนี้นะครับจนถึงวันนี้ แต่อย่างไรก็ตามวันนี้วันที่สี่ตุลาคมพรุ่งนี้ห้าตุลาคมมีการประชุมครม.ก็สื่อต่างๆก็เงียบมากไม่พูดถึงเรื่องนี้ว่า ห้าตุลาคมโครงการประกันรายได้ข้าวจะเข้าครม.หรือไม่หรือ ช่วยชาวนาไร่ละพันครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นี้จะเข้าที่ประชุมครม.ห้าตุลาคมหรือไม่อันนี้เงียบมาก เงียบเนี่ยหมายถึงสื่อเงียบนะครับ เอาละครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวนา ขอให้เรื่องช่วยชาวนา ประกันรายได้ข้าวและช่วยชาวนาไร่ละพันเสนอเข้าที่ประชุมครม.ห้าตุลาคมหกสี่แล้ววันพรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับเราจะติดตามข่าวสารว่าเรื่องช่วยชาวนาเข้าที่ประชุมครม.หรือไม่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้รอฟังรายงานจากช่องของเรานะครับแต่ถ้าไม่เข้าวันที่ห้าก็ต้องเข้าสัปดาห์ถัดไป รอลุ้นเป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ